นี่คือสวนของพร้าวนะคนกล้าพร้าวที่ซื้อไว้เมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับ เป็นการทำสวนที่เขาเรียกว่าเป็นการออกแบบ พิมพ์เขียวไว้ในใจอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ ปลูกแบบสเปซสปาเลยนะฮะ เรือนนู้นเป็นเรือนเพาะไส้เดือนนะครับ รอบๆก็มีชะอม
ชมแป้ง
เราจะมาดูว่าความคิดตอนเช้าจะปลูก ดอกไม้นะครับ ริมบ่อใช่ไหม ที่ว่า
กล้วยไม้กลางบ่อเลยครับ
กล้วยไม้กลางบ่อ
เพราะว่าความเย็นของไอน้ำอ่ะระเหยขึ้นมา มันทำให้คือพวกนี้กล้วยน้ำเนี่ยมันต้องใช้น้ำอยู่แล้ว
ครับ
ความชื้นจะเกิดดอกขึ้นมา ฉะนั้นเราอาศัยตรงนี้ถ้าเราปั่นน้ำเหมือนน้ำพุอ่ะ
ครับ
พอมันขึ้นมาข้างบนมันก็โดนกล้วยไม้มันก็จะเจริญเติบโตปกติ
อืม
ฉะนั้นเห็นไหม เหนือบ่อเนี่ยคือประโยชน์
อืม
ใครบอกเหนือบ่อทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่ เหนือบ่อเนี่ยอย่างดีมากเลย
อันนี้พลูเปล่าครับเนี่ย
พริกไทยครับผม
โอ้พริกไทย
นี่ครับออกละ
โอ้โห
เนี่ยพริกไทย
ที่แปลงนี้ก็คือหมายถึงว่าเขาขายทอดตลาดเหรอ
ธนาคารขายแล้วไปซื้อมาครับ นี่มะเดื่อฝรั่งเห็นไหมครับผล
มะเดื่อฝรั่ง
ใช่ฟิก
เอาทำอะไรบ้างนะ
กินเพื่อสุขภาพทำแยมได้
กินเพื่อสุขภาพ
เนี่ยครับทานผลสดได้ นี่คือลูกมัน นะครับ
แล้วที่พร้าวซื้อเนี่ยน่าจะเพราะว่ามีสระถึงสามบ่อเลยนะ
ที่ผืนนี้เขาขายมาประมาณ10 กว่าปีชาวบ้านแถวนี้ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
บอกว่ามันไม่มีที่ทำมาหากินมีแต่บ่อ
มีแต่บ่อ
เขาบอกว่าเสียพื้นที่แต่ผมคิดว่าในเมื่อมันมีบ่ออยู่แล้วเนี่ย
เสียพื้นที่
มันมีน้ำนี่โอกาสนี่เราไม่ต้องไปเสียเงินขุด
ใช่ น้ำ เป็นปัจจัยสำคัญมาก
ใช่
ในการทำเกษตร
ผมมาซื้อที่ใหม่ๆชาวบ้านบอกว่า
ไม่ต้องรอฝนเลยใช่ไหม
ไม่ต้องรอเลยครับชาวบ้านบอกว่าคุณไถให้หมดเลยแล้วก็ ปลูกมัน นั่นคือความคิดเขานะก็ถูกของเขาอ่ะแต่เพิ่นผมไม่คิดเหมือนเขาอันนี้เนี่ยมะเดื่อเห็นไหมครับ
นะครับ
แตกเนี่ยยอดผลผลิต คือครึ่งนี้อาจจะเป็นมะเดื่อเนี่ยครับทั้งหมดเนี่ย ทำไมผมถึงปลูกหม่อนแซมกล้วย กล้วยเนี่ยมันสามารถเคลื่อนย้ายได้ หม่อนมันจะยืนต้น
อืม
ต่อไปหม่อนมันใหญ่ กล้วยแปลงนี้รอหม่อนโตผมได้ผลผลิตกล้วยด้วยอะไรด้วย
อืม
ถัดมากล้วยอันนี้ผมปลูกพริกลงไปด้วย เนี่ยครับ
ปลูกพริก
พริกเนี่ยเห็นไหม
คืออย่างนี้มันมาจากไหนเนี่ยฮะเพราะว่า เราไม่ได้เติบโตมาจากครอบครัวเกษตรกร
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่
แล้วก็ พร้าวก็คือรับราชการมา
20 ปี
20 ปีเลยนะครับตั้งแต่จบมา
ตำแหน่งล่าสุด ใช่ครับ
ตำแหน่งล่าสุดที่เขาเป็นผอ.
ถูกต้องครับ
นะครับ กระทรวง ICT ใช่ไหม
อ๋อไม่ใช่ครับกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรม
โอ้โหยุติธรรม
ใช่ครับ
แต่อยู่ในส่วนกองไอ้สารสนเทศพวกนี้
ใช่ครับผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
ทุกคนก็บอกว่าผมคิดผิด
อ่า
แต่ผมคิดว่าชีวิตผมยังไปอีกยาว
อีกยาว
ความสุขของชีวิตไม่ได้อยู่ที่การทำงานราชการอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือแปลงมะลิ
แปลงมะลิ
ตอนนี้กำลังจะให้มัน โทรมหนักๆแล้วจะตัดแต่งบำรุงทีเดียวเลย
ครับ อืม
คือการทำสาวรุ่นใหม่ครับง่ายๆแต่ว่าต้องใช้อีกแนวหนึ่ง
ครับ สระอยู่ด้านนู้นใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวเชิญเดินได้เลยครับ
พื้นที่ประมาณ10 ไร่
ใช่ครับเดี๋ยวเชิญตรงนี้นิดนึงเนี่ย จะต้องมาทำบ่อยๆ ดูแลนะครับส่วนตัดหญ้านี่เป็นเรื่องปกติ เราก็คงต้องจ้างเขาตัดเพราะเราไม่มีแรงงานตัด
คือพร้าวจะลงมานะครับเดือนละ
ทุกๆ2 อาทิตย์ 2 ครั้งครับ
2 ครั้ง
ครั้งละ5 วัน
ครั้งละ5 วัน เพราะว่ามีที่แปลงอยู่เชียงใหม่ด้วย
ใช่ครับผมทางนู้นทำสวนกล้วย
นะครับ ทำสวนกล้วยแล้วก็ปลูกคล้ายๆกันนี่แหละ
ครับผม
และที่ตรงนั้นนะท่านเชื่อไหมฮะ เลี้ยงกุ้งก้ามแดงด้วย
ใช่ครับผมถูกต้อง
นะฮะ แล้วก็ทำเห็ดอะไรนะ
เห็ดเยื่อไผ่ครับ
เห็ดเยื่อไผ่ ไส้เดือนก็ทำ
ใช่ครับที่นั่นมี
แล้วก็มีดินไส้เดือนขายด้วย
ปุ๋ยไส้เดือนดินไส้เดือนหมด
โอ้โหและที่สำคัญเนี่ยนะท่าน ปุ๋ยขี้วัวที่ท่านเคยซื้อถุงใหญ่ๆเนี่ย
<laughs>
ไม่ต้องแล้วครับนี่เป็นผงฮะเป็นผง่
นี
นะที่สกัดออกมา
ใช่ครับ
โอ้โห
อันนี้นะครับแปลงนี้จะรวมทั้งทุเรียนเทศ
อืม
น้อยนา น้อยนา พื้นบ้านเลยไม่ใช่เพชรปากช่องนะครับ
อืม
ผมพูดตรงผมเป็นคนที่ กินเพชรปากช่องอ่ะพันธุ์เพชรปากช่องไม่อร่อยเพราะปากผมอาจจะไม่ดี
ครับ ไม่อร่อย โอ้โหนี่
นะครับ ในแปลงนี้เนี่ยเหตุผลว่าเมื่อกี้ที่ชี้ให้ดูว่าทำไมถึงปลูกพริกในนั้นผมทดลองมาละ8 เดือน
พริกนะฮะ อืมอืม อืม
ปลูกพริกตรงนี้ในแปลงกล้วยมันได้ผลผลิต
อืม
นี่คือของจริงนะครับ ไม่ได้ใส่สารเคมีไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงปลูกรวมกัน
อืมอืม อืม
พวกนี้นะครับ แล้วนี้ก็มีทุเรียนเทศมีกาแฟโรบัสต้า
โอ้โห
นะครับอันนี้เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผสมผสาน
นะครับ
เกษตรจังหวัดถามผมเกษตรอำเภอถามผมว่าในพื้นที่1 ไร่คุณปลูกอะไรบ้าง ปลูก
ทุเรียนเทศ
เท่าไหร่ ผมก็บอกเขาไม่ถูกนะเพราะว่าผมก็บอกว่าปลูกกล้วยพื้นที่2 คูณ 2 เมตรปลูกพริกปลูกนู่นปลูกนี่เขาบอกมันเป็นไปไม่ได้คุณต้องใช้พื้นที่เยอะกว่านี้
อืม อืม อืม
นั่นคือความคิดเดิมๆ
ครับความคิดเดิมๆฟังไว้นะฮะ
แต่เราปลูกแซม คือต้นเซียนท้อภาษาเหนือนะครับลูกกลมๆเหลืองๆ แต่ว่าภาคกลางไม่รู้เรียกว่าต้นอะไรนะครับ อันนั้นโกโก้ อันนั้นโกโก้ โกโก้นี่มีทั้งหมด10-20 กว่าต้น
นี่โกโก้เหรอ
นี่โกโก้นั่นก็โกโก้ครับ
โกโก้
โกโก้โกโก้ชุมพร
โกโก้ชุมพร
ซึ่งจะดูว่ามันเหมาะสมกับภาคนี้ไหมเพราะว่าโกโก้เนี่ย
โอ้
กิโลละ5 บาทผลแก่ส่งโรงงานนะครับ
นี่เป็นมนุษย์หรือเปล่าครับเนี่ยนี่เป็นมนุษย์เป็นคนไหมครับหรือว่าเป็นเทวดา หรือว่า มาจากนอกโลกไหมฮะไม่ใช่ใช่ไหมครับพระก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง
เนี่ยครับโกโก้ก็จะแซมกล้วยเห็นไหมครับ
แต่เขากล้าคิดกล้าฝันครับ
เนี่ย เพราะเหตุผลที่กล้าปลูกแบบนี้
และกล้าเปลี่ยนด้วย
มันเป็นต้นไม้ยืนต้นกล้วยเนี่ยมันจะว่าหมุนเวียนก็ได้นะเพราะว่าออกเครือเสร็จ
อืม อืม
เดี๋ยวก็ตาย
อืม
นะครับ แล้วก็หน่อขึ้นมาใหม่
นะฮะ
ฉะนั้นในกล้วยหรือในระหว่างแถวจะเห็นทั้งโกโก้ทั้งกาแฟเนี่ยครับ
ครับผม
แฟหมด หญ้าที่โคนต้นไม่ค่อยอยากจะตัด
อืม
บางคนบอกอาจจะเป็นแหล่งมั่วสุมของแมลงแต่จริงๆดูได้เลยนะครับมีแต่ไส้เดือนขุดไปเนี่ยเจอไส้เดือนแน่นอน
อืม โอ้โห กาแฟ
โรบัสต้า
โรบัสต้า
เนี่ยครับปลูกภาคกลางได้ลองดูเลย
โอ้โห
อันนี้โกโก้เห็นไหมครับแตกยอดเนี่ย
<coughs> เป็นขุมทรัพย์เลยนะ
แล้วก็ยางนานี่คิดว่า ปลูกไว้ให้ดูให้รู้
นี่ยางนา
ครับ ตัวนี้ก็ผม
ที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจ
เนี่ยครับพริกเห็นไหม
นะครับ
ทำไมผมถึงกล้าที่จะปลูกพริกในแนวต้นไม้ทั้งหมดสังเกตดูเลยนะครับนี่คือพริกนี่
อวบอิ่มอะไรเช่นนี้ครับ
ของแท้ที่ชิมได้นะครับไม่เผ็ดเราก็ยินดีนะครับ
โอ้โห
ยืนยันว่าเผ็ดลองชิมได้เลยครับ เห็นไหมครับงามเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ได้ใช้ฮอร์โมนนะครับ รดน้ำเนี่ยครับแฉะๆแบบนี้แค่นั้นนะครับนั่น
เห็นไหมฮะ นี่คือความสุขเลยนะฮะ
เห็นไหมครับ
ความสุขความปิติที่มันเกิดขึ้นนะฮะ
นี่คือของจริง
เพราะงั้น เวลาพร้าวขับรถเนี่ยแม้ว่าจะ หนทางจะไกลแค่ไหนเนี่ย มันเหมือนว่าโอ้โห มาถึงที่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะเขาเห็นจินตนาการเห็นแล้วว่า
อันนี้ เห็นไหมครับอันนี้คือมะเขือพวง
เป็นความสุข
เนี่ยฉะนั้นมันหลากหลายมากคุณจะทำแกงเขียวหวานหรือทำน้ำพริกจิ้มน้ำพริกผมมีหมดนะ จะกินหยวกกล้วยผมก็มีนะครับ
ต้นสักก็มีนะครับ
ครับผม
เนี่ยโอ้โห
อันนี้เนี่ย
อันนี้คืออะไรนะสุพรรณิกา
สุพรรณิกา ดอกเหลืองๆใหญ่ๆครับเนี่ยแหละครับเอามาปลูกอันนี้ก็ก้ามปูธรรมดา อันนี้ก็นะครับ กินได้นะยอดมัน ตัดไปกิน
มะม่วงหิมพานต์นะครับ
นะครับส่วนอันนี้ก็ ผักพื้นเมืองข้างหลังเนี่ยครับ อันนั้นกัน
มะกอกนะครับ
อันนี้ทองกวาว
มะกอกส้มตำ
อันนี้คือท่อนทองกวาว
ทองกวาวนะฮะ
กับพี่พาว
พี่พร้าวโอ้โหทองกวาวพี่พร้าวนะฮะเนี่ย
<laughs>
ครับผม ก็ใช้เวลาไป8นาทีแล้วนะครับก็คงจะมาจบลงที่ผักหวานนะฮะนี่เป็นผักหวานบ้านนะครับ ซึ่งลูกชายผมเซนิพลเนี่ยชอบมากนะฮะเด็ดยอดรับประทาน นะฮะ กินนะไม่ใช่ว่าไม่มีคนกินนะผักหวานไอ้ บ้านเนี่ยนะครับ
แต่จริงๆเราไม่ได้ไปเดินดูบ่อนนะครับ
เพราะว่าบางแห่งเนี่ยนะฮะ มันไม่มีผักหวานป่านะฮะ
อันเนี้ย จำปี เนี่ยดอกออกแล้วครับ ซึ่งถ้าผมปลูกได้มากกว่า1ต้น ผมขายดอกละ80ตังค์60ตังค์ วันหนึ่งผมอยากเด็ดสัก500ดอก85ก็ได้400บาทแล้วเห็นไหมครับ นี่คือง่ายๆเลย
นี่เป็นแค่ตอนที่หนึ่งนะครับ คนกล้าหมาเงาะแวะมาชมสวนของคนกล้าพร้าวที่หันคาชัยนาทนะครับ แล้วคงจะมีโอกาสบินไปดูสวนที่เชียงใหม่ แต่เมื่อเช้าได้เห็นรูปเห็นอะไรต่างๆแล้วนะครับ ทำให้มีความปรารถนาอยากจะไป แล้วก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องของเรานะครับ ในละแวก ได้ไปเรียนรู้นะครับ ในเขตภาคกลางตอนบนก็มาที่นี่ได้นะครับ มาที่หันคาส่วนทางเหนือก็ไปที่เชียงใหม่ โดยคนกล้าพร้าวที่ไม่ได้เติบโต นะครับ มาจากอาชีพเกษตรกรเลยนะฮะ แต่ใช้ความเป็นมนุษย์นะในการศึกษา เพราะมีเป้าหมายที่ชัดเจน เมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะครับ วิธีการมันจะตามมาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ขอให้ 100% นะในสิ่งที่ทำ พบกันใหม่ฮะในตอนต่อไปนะครับ